สวัสดีสวีดัสสวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะเลยนะ ก็วันนี้นะคะเราก็อยู่กันกับเกมMinecraft เหมือนเดิม อยู่กับ long agoly เหมือนเดิมนะคะ ถือมีดด้วยโหดปะล่ะโหดปะล่ะฟัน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 นี่ วันนี้จากเราอยู่ไอ้ถ้ำตรงนั้นนะ เราก็ได้เดินย้ายถิ่นฐานมาอยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เราจะมาสร้างบ้านกันตรงนี้ จะมาอยู่กินกันตรงนี้แหละนะ ตีหญ้าก่อน นะคะ เอายังไม่ได้ทำอะไรเลยมืดแล้ว เดี๋ยวเก่าสุดมืดแล้วอะทำไงดีวะ ทำไงดี ทำไงดี เดี๋ยว ก็คือเราเดินหาที่กันมาจน มืดป่านนี้แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวนะ ขอแปรรูปไม้นิดนึงนะ แต่เราจะไม่แปลหมดเนาะ ขอ หาถิ่นฐานแป๊บนึงนะคะ เอาเล็กๆก่อนเนาะ มันมืดแล้วว่า เดินมาไม่ดูเวลาเลย นะคะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะ เอาแค่พอซุกหัวนอนก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็จะขุดลงข้างล่างกัน เราจะอยู่ตรงถ้ำนั้นไม่ได้ค่ะ เราต้องสร้างบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง แล้วก็ทอสไม่มีทอสเลย ทำหน่อยแล้วกัน ออกมาสิ นะ มาแล้ว แสงสว่าง เอานี่อุดไว้ก่อนนะคะ อุดไม่มิด <laughs> มีการอุดไม่มิดกันเกิดขึ้นนะ อุดไปก่อนนะคะ ชีวิตเราต้องบากบั่น <laughs> บากบั่นอะไรวะ เดินเพลินเองล่ะค่ะ เดินไปไม่ดูเวลา มันมืดแล้ว ขุดเป็นอย่างนี้แล้วกันเพื่อเป็นการประหยัดพื้นที่ นี่ แล้วก็วนมา อ้าว อย่างนี้สิ เฮ้ย ถ้าเราเปิดกว้างไว้อย่างนั้น สไปเดอร์มันจะสามารถ เข้ามาตุยตูดเราได้นะ นี่เอาไว้อย่างนี้ แค่นี้ สไปเดอร์ก็ไม่สามารถเข้ามาได้แล้ว นะ ขุดหินเข้าไป เราจะหาเหล็กหาแร่กันนะคะ เพราะว่าแบบว่า Minecraft นี่ก็ แบบว่าหาเพชรอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าเราคงไม่เจอเพชรหรอกเนาะ เพราะเราเล่น hardcore จะเอาเพชรเลยเหรอ โหดไปนะ นะคะ ก็ hardcore นี่อย่างที่บอกเอาหิวแล้วว่าทำไงดีอ่ะ สร้างเตาเผาแล้วกันนะ <laughs> มีพื้นที่ให้ยืนอยู่ทั้งหมด1บล็อกถ้วน โอ้น่ารัก เอาเตาเผา เดี๋ยวทำเตาเผาก่อน โต๊ะคราฟที่ไม่มีเลยจะทำเตาเผาแล้ว นะ ชึบ แล้วก็เอาโต๊ะคราฟวางไว้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เตาเผา วุบมาแล้ว1นะ เอาเตาเผาวางไว้ตรงนี้แล้วกัน นั่นแหละค่ะ เตาเผา เมื่อกี้เราไปฆ่าหมูมาแถวนี้เนาะ เนื้อหมูโคตรน่ารักเลยอะ ดูสิ เผาเผา เฮ้ย ไม่เอา ถ่านหมด อ๋อ นี่ถ่านหิน นี่ถ่านไม้ โอเค ใช้ไปเลย แอบไปขุดถ่านมานิดหน่อยเนาะ เนื้อหมู กินหัวหมู <laughs> แบบเทศกาลอะไรอย่างเงี้ยเหรอ กินหัวหมู <laughs> นะ ขุดต่อดีกว่า ขุดเข้าไป ก็มี อ๋อ เจอถ่าน มีคอมเมนต์ที่ถามว่า พี่ไม่ ไม่เลย ไม่พากแล้วหรอ อยากจะบอกว่าพากนะคะ แต่ว่าแบบว่า ตอนนี้ก็คือ แบบช่วงวันหยุดหรือปิดเทอมหรืออะไรอย่างเงี้ย ลูกแก้วกับหยกก็จะไม่ได้เจอกันใช่ไหม ก็เนี่ยหาเกมเล่น หาเกมเล่นลงแนวไปเพลินๆกัน โยนทิ้งทำไมล่ะคะ ขุดถ่าน ขุดถ่าน ขุดถ่านไม่ขุดทองนะ you know ไม่เอาไม่ขุดทอง <laughs> เหลือง <laughs> ไม่เกี่ยววะ ค่ะ ขุด ขุดเข้าไป ขุด เราเป็น ลูกอีช่างขุดนะคะ ขุดเข้าไปค่ะ ถ้าเราไม่มีฐานนี้อยู่ไม่ได้นะเนี่ย ทรัพยากรทุกอย่างมีประโยชน์ ฐานแบบเหมือนแบบเคยกินป่ะ แบบช็อกโกบอลอะไรเงี้ย น่ารัก เห็นแล้วหิวอ่ะ อยากจะไปซื้อมากินอะไรเงี้ยค่ะ ขุดเข้าไป ขุด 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 ไม่ใช่ละ <laughs> เริ่มมั่ว อุ้ย เสียงดำอ่ะ หนูกลัว เกมบล็อกสี่เหลี่ยมนี้ก็ยังจะ <laughs> กลัวนะคะ กลัวเพราะอะไร เพราะมันเป็น hardcore ไง เนาะ ถ้ามันเป็นแบบว่าธรรมดาก็ไม่กลัวหรอก เชื่อ เพราะว่าตายก็เกิดใหม่ ตายก็เกิดใหม่ hardcore นี่ตายแล้วลบโลกทิ้งเลยอะ โหดร้ายมาก แบบว่า กากๆอย่างเราเล่น hardcore ก็น่าจะอยู่ได้ไม่นานนะคะ ดูดิ ไม่รู้จะไปไหนก็ขุดลงดินขุดลง อันนี้อย่างเดียวเลยเนาะ เจอเหล็กอะเจอเหล็ก เหล็กชื่นชมกับเหล็กแบบ เหล็กโอ้จะเยอะด้วย ปักไฟก่อนนะคะ เพื่อเป็นการปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สิน เจอเหล็กแล้ว เย่เจอเหล็กแล้ว จะเอาเหล็กไปทำอะไรก่อนดีอะ โอ้ตกใจนึกว่ามีเหล็กอีก เอาไปทำ ที่ตัดขนแกะไหม หรือว่าเอาไปทำถังน้ำ ก็ยังไม่รู้เนาะ เก็บไว้ก่อนดีกว่า เผื่อแบบว่าตักน้ำมาใช่ไหม แล้วก็เอามา ลาดไว้ในบ้านแบบทำฟาร์มในบ้านไม่ต้องออกไปไหนละ ชีวิต ไม่ตายแน่ฮะ <laughs> คอ เก็บผักเก็บหญ้ากินกันในบ้านนี่แหละ ไม่ต้องไปไหน <laughs> ได้ยังไงล่ะ Minecraft มันก็ต้องผจญภัย Survival มาไม่ได้ มันไม่ได้ มันไม่ได้ การบ่นอยู่คนเดียวนี่ก็ยากเหมือนกันนะคะ <laughs> คลิปนี้ก็อยู่ได้แค่10นาทีเหมือนเดิมเนาะ ขุดเข้าไป ขุด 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 เฮ้ย แต่ว่าตอนนี้เช้าหรือยังอ่ะ โอ้ เราขุดมาลึกนะนี่ เขาบอกว่าเพชรเนี่ยจะอยู่ตรง Y 12 13 11 อะไร10สัก10หนึ่งอ่ะ แต่มืดอยู่เลยอยู่ เยอะแยะ ร้องไห้ทำไม ดราม่า นี่ค่ะ เอาเนื้อหมูออกมา เผาเหล็ก เผาเหล็ก เราอยากจะไปนรกเหมือนกันนะ อยากจะไปดีเอ็น แต่ว่า hardcore คงไม่ได้ไปไหนแล้วค่ะ เดี๋ยวก็เนี่ย อุ้ย ตกใจ ที่ขุดแตก แต่คำมือ เฮ้ย ไม่ใช่ ปักตรงนี้หน่อยเนาะ เดี๋ยวมีตัวอะไรมาเกิด แบบว่า อยากออกไปไฟเหมือนกันนะ แต่ก็น่ากลัว น่ากลัวนะ กินหมูหน่อยก็ Minecraft นี่เป็นเกมที่ Amazing นะคะ แบบว่า ใช้มือต่อยได้ ใช้มือต่อยหินก็ได้อันเนี้ย แล้วเดี๋ยวคอยดูหินแตกนะ หินแตกไหม นั่นแตกแล้วก็หายไปเลย <laughs> คือหายไปไหนวะ Amazing มาก แล้วมือไม่เป็นผงเป็นแผลด้วยนะ เจ๋งเจ๋ง โทรศัพท์ดังกัน <laughs> เฮ้ย เรามีไอ้นี่นะเนี่ย อุ้ย ได้ยินเสียง ไอ้นี่ด้วยอ่ะ โอเค ต่อ เมื่อกี้แอบไปทำอะไรนิดนึง โอเคค่ะ ก็ทำเตียงแล้ว เรามีเตียงแล้วใน part นี้ก็นี่แหละจะครบ10นาทีแล้วอ่ะ โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะ ถ้าไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ อะไรก็เถอะกดไลค์ <laughs> นะ นอนเนี่ย อ้าว <laughs> โอเค เจอกันใหม่เมื่อชาติต้องการ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย